ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะมา เปรียบเทียบ อืม เรียกว่าเปรียบเทียบดีกว่านะคะ ระหว่างมาสคาร่าตัวเก่าและตัวใหม่ของ ซี เอ ซึ่งจริงๆมิวเป็นคนใช้มาสคาร่าของ ซี เอ อยู่แล้ว คือตัวเนี้ยคือกรี๊ดมาก แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำรุ่นใหม่ออกมา เป็นตัวนี้นะคะ ซี เอ Curve no ซี เอ Curl นะคะ ซึ่งเขาก็เหมือนกับเคลมว่ามันเนี่ย อืม เด้งกว่าอย่างเงี้ย Killer Volume Curl Mascara นะคะ อืม พิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าตัวเก่าและตัวใหม่อันไหนที่มันเจ๋งกว่ากันนะคะ ให้เห็นช็อตต่อช็อตนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะคะ เป็น ซี เอ Killer Volume ซึ่งเหมือนรุ่นเนี้ยเป็นเบอร์ Real Black ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น waterproof นะคะ อันนี้คือจะเป็นลักษณะแปรง ซึ่งค่อนข้างอ้วน ตอนแรกก็ใช้ไม่ถนัดเพราะว่าเมื่อก่อนใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วมันจะสลิมกว่านี้เยอะใช่ปะ แต่จะเป็นคนชอบแปรงแบบนี้ค่ะ ที่ไม่ใช่เป็นแปรงหวีอะ แล้วปรากฏว่าพอใช้ถนัดปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย การที่มันใหญ่แล้วก็พุ่มขนาดเนี้ย มันยิ่งทำให้ขนตาเราฟู แล้วก็อีกอันนึง ซี เอ Curl เป็น waterproof เหมือนกัน ส่วนลักษณะแปรงของอันนี้นะคะ ก็ยังเป็นขนพลาสติกเหมือนกันแต่ว่าเล็กลง แล้วก็โค้งงอขึ้น แล้วก็ลักษณะขนทุกเส้นนะจะแทบจะเท่ากัน มันจะมีแค่ตรงหัวตรงนี้ที่มันจะสูงขึ้นมาเห็นไหม พอมันเล็กลง มันก็เหมือนทำให้ฟูน้อยน้อยกว่า ไปเทียบกัน เทียบกันระหว่างสองอันนี้เห็นไหม คือคนละทรงเลยนะ ไม่คล้ายกันเลย เดี๋ยวจะมาลองด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ ขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นตัวใหม่ความคงทน ก็ยังคงทนเหมือนเดิมนะมิวว่า เพราะว่าเท่าที่เท่าที่มิวใช้รุ่นเก่ามาที่ชอบเป็นเพราะว่ามันอยู่ได้ทั้งวันเลยอะ ขนตาก็เด้งทรงไหนทรงนั้นทั้งวัน แล้วก็กันน้ำได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวใหม่พวกเหล่านี้ก็ยังทำหน้าที่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าแค่ texture ของขนตาที่เปลี่ยนไป ซึ่งโอเคก็มาให้คะแนนกันนะคะ ก็มิวให้คะแนนตัวเก่าเต็มสิบเหมือนเดิม ตัวใหม่ก็จะให้ไปแค่แปด แต่ว่า เรื่องแพ็กเกจอะไรเงี้ย มันก็ดูสวยขึ้นเนาะ ดูน่าใช้ขึ้นนะคะ แต่พอลองแล้วก็คงอาจจะไม่ได้ซื้อใช้ต่อแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ถูกใจเท่าตัวนี้อ่ะ อืม แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ยังจะทำผลิตขายอยู่ไหมนะสิ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้จบเท่านี้แล้วนะคะ ใครเห็นด้วยกับมิวไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูเนาะ บ๊ายบาย